เบิ่งพี่น้องเห็ดบงนี้ไหมป๊าดเอาได้จักดอกบ่นี่ เบิ่งเบิ่ง ดอกได้เอาได้เอาเก็บ
ป๊าดนี่
บ่เกได้ครับนี่
นี่บ่เฒ่าพี่น้อง
งามเลย
เอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่พี่น้องเบิ่งหมองนี้จุ่มกันอยู่ละ
เอ้ย พี่น้อง ปุ่น
<laughs> เห็ดได้เบิดทุกดอกตัวนี้
จ้าแข็ง
เห็ดบ่ทันเก
เอ้ยพี่น้อง บ่ทันเฒ่าเด้อจ้านี่
ตัวนี้น่าจะได้อยู่นี่
หลายอีหลี
นี่ตัวนี้ก็ได้อยู่
กำลังติด หัดหนึ่งเนาะ เขาบงไอเขาดงใหญ่เขาว่าพี่น้องตัวนี้ อู้ได้อยู่ค่ะ
แข็งกีดี
แข็งเลยพี่น้อง ใหญ่ อืม อยู่แต่ว่าบ่ไหนก็ถือหมดดอกแล้วว่า สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผมเจอกันคลิป2นะครับผม
มาฝน
บาฝน
สวัสดีครับผม
บาฝนกับมานำคือมานำบาฝนบุ <laughs> เจอกันคลิป2พี่น้องมาลุ้นกันว่าเขาจะได้เฮ็ดหยังเนาะ แต่ก็สิเฮ็ดแบบเก่าๆแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดตับเต่าล่ะเขาออก เห็ดตับเต่าเห็ดเผิงอีตันนี่แหละ ถ้าเบิดจากเห็ดนี่ก็ต้องรอเบิ่งนะพี่น้องว่าสิเป็นเห็ดหยังเนาะ ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันครับผมไปลุ้นกัน ไปเลยครับ
ห้าดอกได้หนึ่ง
เจอแล้วพี่น้อง
เอาล่ะ
ตา
ให้เบาฝน
ที่หาดอก เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ปาด
ลายดอกเลยพี่น้อง
หมู่หนึ่งเลย
หมู่หนึ่งเลย
แต่งามๆเลยจ้ะ
เห็ดเผิ่งข้าวดงด้วยพี่น้องหรือว่าเห็ดเผิ่งหอมด้วยครับผม
เพิ่งเขาดง จ้ะ
งามเลย
เขาบงไอเขาดงใหญ่เขาว่าพี่น้องตัวนี้นี่ แล้วเขาสิกรอบด้วยจ้ะ
ขากรอบ
อืม
เออ <laughs> นี่คือจะบอกเขา
เขา อุ้ยอันนี้โจ๊ะ ไม่หัวสังเกต
เฮ็ดจังได๋เขาจะได้กินให้เขา
มืดเนาะ มันมืดคือฝนสิตก ป่ามันเลิกนำเลยป่ามันทึบ
อันนั้น
เวลาบ่ให้ไปทางผี
ทางในเด้มีบ่
บ่ให้ไปทางผีไปทางผี
ไปทางผี
ที่เฮ็ดบาน แต่เห็ดเฒ่า
เอาก็เอานะ
เฒ่า เออส่ำนี้พอดีเนาะ เห็ดนี่พี่น้อง ซ้ำก็เขามาเทไว้เนาะ
เลือกเอาเด้อจ้ะ
เยอะแยะเลยจนอู้เสียดายเนาะมาถ้ามา2 วันก่อนเนี่ยพอดีเลยนี่
จ้ะเบิ่งละ เน่าเบิด เอาดอก เอาหมด
เบิ่งพี่น้องเห็ดพวกนี้ไหมป๊าดเอาได้จักดอกบ่นี่ เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
ดอกใดเอาได้เอาเก็บเอาเบิ่ง
คือฝน
คือฝน เห็ดเฒ่า
เลือกเอาเด้อ
เอาได้บ่ ได้จักกี่ดอก
เลี้ยวเบิดล่ะ
อู้ดอกดำๆไหมล่ะเออ ดอกต้นหนาดำๆพูดๆที่เห็นบ่เพิ่นไหม
นะ
เออต้นนั้นน่ะจะได้
โอ้ยอย่าด้านดูก็นะ
เออ นี่หมด บ้านปูเต็ม
เออดำๆถ้าดอกสีดำน่ะเขาสิอ่อนๆอยู่เด้อถ้าหลังเหลืองๆเขาสิเริ่มแก่แล้ว
อุ่น
หลายแห้ง
ไปต้องเก็บแซว
หมู่นี้น่าจะได้อยู่นี่
หลายอีหลี
นี่เด้ตัวนี้ก็ได้อยู่
ยางติ คักนี่เนาะ
เอ้ยสอนเห็ดเด้อพี่น้อง
หลายคัก
สั่งก็เขามาวานไว้เนาะ อยากติ นี่
หลายปูด
เบิดกับสิเว้าแล้วบ่ นี่ดำๆนี่ ดอกดำๆนี่น่าจะได้อยู่ เออนี่แข็ง
พี่น้อง ได้อยู่จ้ะ
แล้วแต่
ใช้หลายแห้งดิ
เยอะเลย
ได้บ่ซ้ำนี่ นี่ดิ พี่
นี่นะเยอะแยะนะ
เดี๋ยวเอาตีก่อน นี่ดอกแข็งๆนี่
นี่ดอกขอนแข็งนี่พี่
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเห็นเหรอ
ทางพี่เด้อทางพี่
ให้เก็บซะเถอะเห็นเหรอ นี่พี่น้อง
ว่าผมว่างบ่เก็บยังเก็บอยู่ <laughs> มันงามหลาย
ไทย เก็บบ่พอข้าวดอกเด้อบัดนี้
เก็บไปเลยค่ะ บอกว่างามแม่ไม่เห็น
นี่ดินี่
อืม
นี่ ข้างหลัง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  ข้างหลังเห็นบ่ นี่แม่นี่แม่ หลายครับ
ดอกแข็งๆเลยจ้ะ
เอาที่มันมีบ้านเนาะ
ใช่ นี่
ป๊าดนี่
บ่เกได้ครับนี่
นี่บ่เฒ่าพี่น้อง
งามเลย
เอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พี่น้องเบิ่งหม้องนี้จุ่มกันอยู่ละ
เอ้ย พี่น้อง ปุ่น
เห็ดได้เบิดทุกดอกตัวนี้
จ้าแข็ง
เห็ดบ่ทันเก
เอ้ยพี่น้อง บ่ทันเฒ่าเด้อจ้านี่ กำลังบานจ้ะ
ซ้ำก็เขามาวานไว้พี่น้องเฮ็ดไหม
โอ้ยทำมาเมื่อวานมันเหมาะเลยนี่
เนาะ
เบิ่ง
เพิ่นพาขึ้นมาเอาพี่น้องเบิ่ง
นี่ไง 3 ดอกถึง4 ดอกนี่ เป็นก้อนอยู่
ผมว่าจะพามาอยู่แต่ว่าเวลามันได้แล้วเนาะเมื่อวานก็เลยพากลับบ้านตรงนี้แหละ
ได้บ่ถ้าบ่ได้บ่ต้องเอาเด้อ
ได้
ได้อยู่บ่ เห็นใหญ่แห้งนะ <laughs> ไป ลุยต่อพี่น้องหลายโพด หลายจนได้เลือกเอาเด้อพี่น้องบัดทีนี้ นั่นดินี่เห็นบ่ นี่นี่อุ้มนี่ก่อนดอกนี่ก่อน ถ้าหลังดำๆนี่หมายถึงว่า
นี่สำเนียงงามแห้งพี่น้องนี่นี่
กำลังงามเลย ถ้าหลังเขาเริ่มเหลืองนี่แสดงว่าจะเริ่มแก่แล้ว
นี่สำเนียงงามค่ะ เป็นดงเขาเลยค่ะ
ดงเห็ดพี่น้อง เสากินเก็บมา2 ดอกพี่น้องมึงดู เบิ่งหนึ่งบ่ได้ถ่าย ให้พี่น้องเบิ่งดอกใหญ่ครับ เห็นไหม บ่นะ
เป็นไงพูดเนาะ
คิดผึ่งนะพี่น้องพี่ คือมีคนบ้านดอกน้อยๆด้วยนี่ เท่าสีพอดีพอดี
ปูนทั้งปูนหลายเพิ่นว่า
นี่นี่ คิดผึ่งด้วยพี่น้อง
จ้ะ ตับเต่าเฮ็ดเพิ่งขาสั่นจ้ะพี่น้อง
สวัสดลาย
เฮ็ดอีตันเฮ็ดตะวัน
งามเลยพี่น้อง
อยู่นี่แล้วค่ะ อยู่ฝั่งนี้ค่ะ เป็นหมูเป็นหมูเลยค่ะพี่น้อง
ดีดีดีนี่นี่ นี่ไหม นี่ นี่ ได้ไหม ถ้าล้างดำๆได้เยอะ
เอ้ยตรงนี้เลย เต็มเลย เฮ้ยนี่มันเปื่อยหมด หลายคักพี่น้อง หลายเอาแถเพิ่นนะ อูน
<laughs>
มาเก็บเก็บเก็บเต็มเลยบัด
เห็ด
หลายคักหลายแน่
ดีดีดีครับว่านี่
โอ้หนังเกาะ ช่วยให้อ้าย
<laughs> น้ำก่อลัง
น้ำเกาะ
แข็งๆด้วยจ้ะ
ลายกับลายผลเห็ดอยู่ข้างหลังบ่งามบ่เห็นหลังดำๆหลังดำๆก็ที่พอดีที่เห็ด นี่บ่ ดำบ่ นะ
หลายคัก
นี่พี่น้อง
หลายพี่น้อง
เต็มเลย ส่วนมากก็สิแก่แหละ เลือกเอาเด้อครับ
พอกันตอนเฒ่าอีกแล้ว
ไปใส่รถอีก
เอาบ่เอาบ่ บ่เอา
ปรึกษากันสิไปทางใดต่อ
ไปเดี๋ยวจะพาไป
เก็บเขาเดียว
เห็ดเท้า <laughs> เก็บข้าวเดียวพี่น้อง นี่อู้ทางนั้นเต็มตะกร้าเลยเอาบ่เลือก
เอาบ่เลือกครับเนี่ยเอาบ่เลือก
ให้แต่เป็นเห็ดเก็บอย่างเดียว
มาเป็นเห็ดเนาะ
ไป พี่น้องแล้วก็สิออกไปเรื่อยๆเนาะหาออกไปเรื่อย อีแม่เอื้อหน่อยใช่ไหม
เลือก
เฮ้
เลือกเลือกเลือกหาที่แข็งแข็ง
เลือกติโอ้เลือก คนผู้งามได้เอาดอกงามเหรอเนาะ
หาตัวแข็งแข็งมันเนาะตัวมันอัน
เป็นคนขี้ลายเนาะเห็นปะ
นุ่มๆก็บ่ต้องเอา
เราบ่ได้คือลิงนะแต่ลิงมันคือ
<laughs>
เอาเว้า ก็บ่คือดิน
ลูกชายก็พ่อลูกชายเพิ่นเด้
ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ถงเหลืองๆแกงแซ่บจ้ะ
ดอกใหญ่ๆ เห็ดแบบเดียวกันเด้อครับที่มาเก็บดอกน้อยๆอันเดียวกันนี่แหละ แต่ตัวนี้เขาใหญ่แล้ว
เป็นไงแล้วก็เฮ็ด
ที่มาเก็บรอบแรกนะเขากำลังเกิด
ตับเต่าแหละค่ะ ตับเต่าเฮ็ดอีตัน
แบบเดียวกันเลยครับ นี่ดอกนึงนี่
นั่นแหละขาเขา ดอกแข็งๆงามๆเลย ออกเป็นดานเป็นเวิ้งของเขาเนาะ
เก็บเห็ดใส่กระตาใหญ่ไว้ดีกว่า
พักกินข้าวแล้วลุยต่อเลยครับ
บ่คันเอากับตาใหญ่น่ะไปเฮาสิได้เก็บดอกจังซั่น
มามาตามา
โยนไปโยนไป
เก็บดอก อันนี้ก็เก็บได้เพราะไปลวกไฟแล้วมันก็บ่เปื่อยเด้
คือสิก้มได้มันสิตำขนอง
สิเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่ง
นั่งรถนำกับ นั่งในทางสุดทาง
กินข้าวอิ่มเราลุยต่อได้พี่น้องทีนี้ ขึ้นเทิงบ่ที่นี่ ขึ้นเทิงพี่เนาะ
ช่องพริก
ขึ้นช่องพริกมาทีนี้วันนี้ก็เขต อันตรายกันด้วยครับ ช่องพริก
คันบ่มีผ่านพาไป
ถ้ามีผ่านพาไปก็บ่กล้าไปเลยครับ
กล้าไปดอกเป็นคนผ่านงาน
แต่คนหาเห็ดก็จะรู้จักเนาะครับรู้จักเขตหมายถึงว่าเขตแถวบัวเชดแถวบ้านจรัสแถวช่องพริกน่ะ
มีชายแดน
มันสิติดชายแดนมันค่อนข้างอันตรายเลยพี่น้อง ว่าเป็น เขตสู้รบเก่าเนาะ
แดนระเบิด
เข้าไปน้ำปลานี่เจอแต่แบบ มีแต่ร่องรอยเลยพี่น้องแต่บ่บอกนะว่าเป็นหยังมีแต่ร่องรอยนะบ่ฝนเนาะ
แม่นครับ
เออ
ร่อยล้วนๆ
เป็นร่องรอยของการต่อสู้ เป็นเขาทิ้งหลักฐานไว้เพียบเลยพี่น้อง
ร่อยหลักฐาน
เออหลักฐานบางอย่างก็ยังดีๆอยู่ก็มี <laughs> เดี๋ยวกินข้าวแล้วลุยต่อพี่น้อง นี่ช่องพริกพี่น้องเพิ่งเคยมาได้ครับช่องพริกอู้นี่ทานทหารตัวนี้นะ ก็เปลี่ยนดีเว้ย นี่ดิบังเกอร์เก่า นี่คือฐาน บังเกอร์สู้รบเด้อพี่น้องนี่
แม่นของเขานั่งขี่บ่
นี่แหล้วมองทหารเขานั่งนี่ดินี่ อันนี้อะไร
ระวังกัน
ทิ้งความสงสัยไว้นี่แหละพี่น้องไป <laughs> เขตนี้ก็ถือว่าเป็นเขตที่อันตรายเด้อพี่น้องนี่ เป็นเขตของสู้รบตะกอนเด้อครับ พอแล้วนะเห็ด
ท้องดอกเห็ดเต่า
ใช่ ตับเต่า ก็สิมีแต่ตับเต่าแล้วเนาะ เสากินพอแล้วพี่น้อง
นี่จ้ะ
ตับเต่า
เต่าหรือว่าเห็ดอีตันจ้ะพี่น้อง
ด่านช่องพริก ขึ้นไปจะน้อยก็จะเป็นข่ายตชด.ด้วยครับผม ตำรวจตระเวนชายแดน
หอยก็หาเนี่ย
เออห้อยเขาหาครับ ป่าสนิทเป็นโล่งๆเนาะ เป็นป่าโล่งๆพี่น้องป่าบ่ค่อยรกเด้อครับ ตรงนี้ก็เพิ่งเคยมาเด้อครับเพิ่งเคยมาครั้งแรก นี่ถ้าบ่มีคนพามาก็บ่กล้ามาเด้อครับ มีคนพามา เขาสิบอกให้แนวว่าแนวหม่องใดบ่เป็นตาไปหม่องใดเป็นตาไปเฮาจังไปนะครับ บ่ได้ว่าไปมั่วซั่วเด้อครับผม สามดอก เบลอเวลาเลยพี่น้อง
บ้านพะวือพะเวเลยจ้ะอู้ได้อยู่ค่ะ
แข็งกีดี
แข็งๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวดอกใหญ่ๆดอกหนึ่ง
ดอกงามเลยเนาะ
สมัยกำลังงามเลยจ้ะ แข็งๆแกงแสบๆเลยพี่น้อง
ใส่ใบใหม่ เนี่ยเห็ด
โอ้ตัวนี้กำลังจูม
นี่ ตัวนี้กำลังจูมเนาะ
เออ
นี่สนีกำลัง
แม่นตัวนี้กำลังงาม
หายากอยู่รุ่นใหญ่
กำลังยำแซ่บๆ
เดี๋ยวจะรุ่นนี้แหละพี่น้องบ่มีเนาะ
เต็มตาพี่น้อง
ส่วนมากกับบานแล้วครับ
ดอกสวยงามพี่น้องนี่ ขาแข็งๆจ้ะ
ย่างมาถึงฐาน ธงชาติไทยปลิวสะบัด
ไม่แต่ก่อนมันจะมองเป็นสวยแต่มันต้นไม้มันขึ้นขวางมองเห็น
พระพุทธรักษานักรบกล้าอีสาน
ทหารต้องพริก ทหารไปฝั่งนี้ ยาว20 เมตรอีกทหารอยู่ตรงนี้ มันจะโดน
กลางป่าเลย
เนี่ยวัดป่าแท้แล้ว อยู่กลางป่าเลย
เขตชายแดนเลย
นี่พี่น้องเขตชายแดนด้วยครับผม
นั่นแหละไทยนู่นธงชาติด้วยนะประเทศไทยแล้วนี่
สุดเขตประเทศไทยคือตรงนี้นี่ พี่น้อง
สุดเขตประเทศสุดเขตสยามเหรอคะ
สุดเขตแดนสยาม มาเฮ็ดจนฮอดชายแดนไทยเลยพี่น้อง ชายแดนไทยกัมพูชา ธงชาติไทยปลิวสะบัด
ตำรวจตระเวนชายแดน 214หอดพีครับบ่พ้นมาหอดพีเด้อมื้อนี้ โอ้ยหมู่นี่สู้บ่ได้
นี่เห็ดรอบซองเฮาพี่น้อง
เออนั่นเขาเปลี่ยนจาก
ดอกงามๆเนาะเห็นไหม ต้นนี้เนี่ยกำลังงามๆเลย
กำลังหนุ่มๆเลยจ้ะ
พี่เห็ดเผิ่งเขาดง
บ่ได้สำรอกนี่
เห็ดเผิ่งเขาดงเห็ดเผิ่งหอม
เดี๋ยวมีเป็นไร
เห็ดเผิ่งหอมบ่ค่อยเห็นเนาะคือเขาเก็บไปเบิด
เขาบ่ทันออกหลาย
เขาบ่ทันออกเนาะ
เขาบ่ทันออกหลายเพราะว่าเขากำลังออก
ที่เห็ดเผิ่งหอมเลยพี่น้องหรือเห็ดเผิ่งเขาดงครับเอิ้นได้หลายชื่อเด้อครับ
เพิ่งเขาดุงใหญ่
นี่ของแท้
ดอกบาน
ดอกบานคือเห็นตึกอยู่พุ่นเนาะบ่เก็บเอาเนาะ
เห็นแต่ข้างบน
ทึ่งๆไหม <laughs> หลายแฮง
แข็งเป๊กเลยที่
ผลงานก็เป็นที่น่าพอใจเด้อครับผม
มาอยู่ค่ะ
เออมานอยู่
สมกับมาใกล้ค่ะพี่น้อง
ไปเดี๋ยวลาพี่ลาน้องกันครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม